เนี่ยครับ จะทำโครงการเกี่ยวกับการผลิตแบตเตอรี่ เพื่อจะได้ส่งเสริมเกี่ยวกับการลดมลภาวะในอากาศ เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับ เนี่ยครับ แบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานนะครับ เป็นที่เก็บพลังงาน ก็ในนามรับผิดชอบโครงการนะฮะ ก็ในนามเลิฟโบนี่ กิจการเลิฟโบนี่ แล้วก็ห้างหุ้นส่วนช่อมาลี ผู้รับผิดชอบโครงการก็ทั้งสองกิจการก็จดลิขสิทธิ์ไปก่อน ก็ MISS SAKSORN NUANLA-ONG นะฮะ โครงการเกี่ยวกับแบตเตอรี่พลังงานสะอาดนะครับ เพื่อลดมลภาวะทางอากาศนะครับ ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ MISS SAKSORN NUANLA-ONG